การแปลงฐาน10ไปฐาน8ความหมายของเลข อันนี้ไปอ่านกันได้นะครับ ขั้นตอนการแปลง หารเลขฐาน10ด้วย8และจดบันทึกเศษ เศษจะเป็น0ถึง7นะครับ ผลหารที่ได้ ขั้นตอน ก็นำมาหารอีกด้วย8หารไปซ้ำๆจนผลหารเท่ากับ0ตัวอย่างการแปลงเลข156ในฐาน10เป็นเลขฐาน8 156หาร8เท่ากับ19เศษ4นะครับ19หาร8เท่ากับ2เหลือเศษ3 2หาร8เท่ากับ0เหลือเศษ2ผลลัพธ์156ในฐาน10เท่ากับ234ในฐาน8นะครับ